สวัสดีค่ะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ตอนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ ฉันคอยเธอเป็นเนื้อคู่ คนช่วยดูบังเอิญ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจไม่เชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา
ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาด
หวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง
จะอาจ
ยากที่จะสนใจ คงเพศอาเพศไทยรักกันไปทำไมคลาดคลา
โอ้นวลละออน้องจะหนีอายไปทำไมหันมาใกล้ๆสิจะอายไปไหนกัน ไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึง จะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจทำมันมอง ทั้งมองทั้งยั่วยิ้มเป็นยังไง
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
เอาแต่ใจแล้วยิ่งจ้อง
แม่ มาทับดับแล้วเดือนดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเหลียวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่ อย่าร้องสิท่านจะเหลียวมองดูเรา
โดนตก ท่านพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับ ศิลปินแห่งจักรวาลขวัญใจตลอดกาลตำนานตลอดไปพี่เบิร์ดธงไชยแม็คอินไตย์
สวัสดีครับ เสียงขนาดนี้ผมโลง สวัสดีครับ สวัสดีครับและนี่คือน้องๆที่เป็น guest ของเบิร์ดนะครับน้องๆ Good Song ครับผมขอเสียงดังๆครับ เสียงอย่างนี้ทีหลังเขาไม่มาหรอก หนึ่งสองสามมาใหม่แล้ว ดีมากครับ
เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำแรงรอยิ้มพอใจชีวิตสุขใจดำรงอยู่ยงคงคืน โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไร กันสู้ไปจะได้สบายสุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวโศกเศร้าทุกคนเราทนไป โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สิ่งที่เคยรักก็เป็นเช่นกัน วันนั้นตามบุญ กรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสักการเต็มกาย เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำแรงรอยยิ้มยิ้มพอใจชีวิตจิตใจดำรง อยู่ยงคงคืน โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย